สวัสดีครับพบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ วัดสวนแก้วที่อาจารย์พระพยอมท่านเป็นเจ้าวาด แล้วก็เด็กๆก็เสียชีวิตไป3คน เป็นคู่แฝดครับ11 ปี2คน แล้วก็9 ปี1คนก็ สรุปแล้วก็เป็นอุบัติเหตุครับ ไม่ได้ มีการไปล็อกกุญแจ กุฏิแต่อย่างใด แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกวันนี้ก็คือว่าหลวงตาสินทรัพย์ครับ ท่านก็ให้ ลูกศิษย์เอาเงินไปถวายพระพยอม 300,000 บาท พระพยอมก็จะเอาไปสร้างกุฏิหลังใหม่ จริงๆจะสร้างทำไมครับ เพราะว่าเห็นท่านก็บอกว่ากุฏิหลังเก่านี่ก็ไม่มีพระอยู่ เราจะไปสร้างกุฏิหลังใหม่ทำไม 300,000 เอาไว้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม แล้วหลวงตาสินทรัพย์ให้น้อยไปเปล่าอ่ะ จริงๆอย่างน้อยๆต้อง3 ล้านไม่ใช่300,000พระระดับหลวงตาสินทรัพย์ ปรากฏว่าพระสองรูปนี้ไม่ได้เคยเจอกันนะ ไม่ได้รู้จักกันนะรู้จักทางสื่อโซเชียลเพราะว่าหลวงตาสินทรัพย์ท่านก็เป็นแฟนคลับของหลวงพ่อพระพยอมเพราะท่านดังมานานแล้วดังมาตั้งแต่ หลวงตาสินทรัพย์ยังเป็นวุ้นอยู่เลย แต่ตอนนี้หลวงตาสินทรัพย์ มาเทียบรัศมีหายใจร่นต้นคอแล้วเปิดสร้างไปแล้วมั้งเพราะว่าเงินเยอะแยะมากมาย นะ พอมีลูกศิษย์ลูกหาไอ้บริจาครถ7 ล้าน IBM ซีรีส์ 7เนี่ยไอ้นั่นจิบจิบนะปรากฏว่าถัดมามีคนบริจาคที่ให้ เป็นพันเป็นหมื่นล้านหรือเปล่าวะไม่รู้เป็นพันล้านหรือไงเนี่ยบริจาคที่ให้ฟรีๆอ่ะ คิดดูดังขนาดไหนอ่ะ แต่สิ่งที่ผม ตั้งข้อสังเกตนะคืออะไรรู้ป่ะ คือหลวงพ่อพระยอมเคยตำหนิหลวงตาสินทรัพย์นะ หลายหนด้วยกัน เพราะหลวงพ่อพระพยอมท่านก็เป็น คือทำคอนเทนต์อยู่แล้วอ่ะเป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้วไงก็ต้องพูดอยู่แล้วไง แล้วเวลามีประเด็นอะไรขึ้นมาก็จะโดนตำหนิ ตั้งแต่สูบบุหรี่แล้วก็เทศ นะแล้วก็มีอวดอุตริพระหลวงตาสินทรัพย์มีแบบว่าเส้นผมเหงื่ออะไรเป็น ภาษาลีริกธาตุอะไรทำนองนี้ก็โดนไม่ใช่โดนเฉพาะหลวงพ่อพระยอมท่านเดียวนะโดน คู่หูคนสนิท ของท่านด้วยก็คือแพรรี่ไพวัน เขาสนิทมาตั้งแต่เป็นพระแล้วทั้งแพรรี่ทั้งสมปองแต่ตอนนี้สมปองก็หายเงียบเข้ากีบเมฆไปเลยตั้งแต่ทะเลาะกับเจ้าของทีวีพูล จบชีวิตไปเลยแต่แพรรี่ก็รวยเอารวยเอารวยเอา นะทั้งที่สมปองนี่ดังมาก่อนนะเป็นรุ่นพี่ แต่ตอนนี้แพรรี่ก็ยังวิพากษ์วิจารณ์อยู่นะเรื่องไอ้รถ7 ล้าน แล้วก็มีทนายอนันตชัยก็วิพากษ์วิจารณ์อยู่ หรือเปล่าวะ ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้แต่ผมก็งงว่าเพราะว่า ทนายอนันต์โอ้ไม่ได้วิจารณ์เนี่ยทนายอนันตชัยก็พวกเดียวกับหลวงตาสินทรัพย์เนี่ยตอนที่มีปัญหากับแพรรี่อ่ะที่แพรรี่มีปัญหากับหลวงตาทนายอนันตชัยออกมายืนเคียงข้าง แล้วก็ไปแจ้งความฟ้องร้องแพรรี่ ใช่ใช่ใช่ นะแต่ปรากฏว่า พอไปปราบเชื่อมจิตก็แพรรี่กับทนายอนันตชัยก็ไปยืนเคียงข้างกัน สรุปจบกระบวนการคือผมอยากจะมาสื่ออะไรให้ฟังหรือเปล่าครับ พวกเราอย่าไปด่านักการเมืองนะ AR ก็ด่านักการเมืองนักการเมืองมันเลวนักการเมืองมันชั่ว นักการเมืองมันไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวร ไอ้นักการเมืองพวกเนี้ยเวลามัน ประสานผลประโยชน์กันได้แบ่งเค้กกันลงตัวมันก็ดีกัน เรามักจะด่านักการเมืองแต่ผมเห็นว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วครับทุกวงการเลย พวกตัวตึงทั้งหลายเห็นไหมด่ากันไปด่ากันไปแจ้งความกันไปแจ้งความกันมาเสร็จปุ๊บมาจูบปากกันพอจูบปากกันแล้วก็เชียร์กันไปเชียร์กันมา มันเป็นซะอย่างนั้นตอนนี้มาถึง พระสงฆ์องค์เจ้าละ ตอนนี้หลวงพ่อพระพยอมกับหลวงตาสินทรัพย์ก็จูบปากกันแล้วโทรศัพท์คุยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งละ <laughs> เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้กันไปละ นะ เราก็อย่าไปคิดมากเนาะ เราต้องปรับหรือเปล่าวะ คือศัตรูแม่งก็คือศัตรูสำหรับผมนะ บอกว่าเอาศัตรูมาเป็นเพื่อนเอามาเป็นเพื่อนทำส้นตีนทำไมวะศัตรูแม่งก็ปล่อยไว้ให้เป็นศัตรูหรอ ไม่เอาไม่ต้องเอามาเป็นเพื่อนหรอกก็กูไม่รู้จะเอามาเพื่อนไปทำไมกูก็มีเพื่อนของกูอยู่แล้วเข้าใจปะ มีแต่เพื่อนกูอะที่จะถีบมันไปเป็นศัตรูเพราะว่าแม่งกวนตีนอะแม่งไม่ได้เรื่องอะ มันไม่เอาอ่าวแล้วมันคอยแทงข้างหลังอะไรก็ถีบแม่งไปศัตรูมันไม่ไอ้นั่นมันเป็นคำคมไงคำคมคารมรับแต่การเรื่องจริงมันก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าบางครั้งมันต้องใช้แต่สถานการณ์ไง จะยกตัวอย่างว่า มีผู้ชายคนหนึ่ง เขาก็ไปอ่านสุภาษิตเขาก็เปิดมา ว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก เขาจีบผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ใช่ป่ะน้ำขึ้นให้รีบตักเอ้ยจีบปุ๊บอู้เขาเอาเลย นี่สุภาษิตว่ามาไว้ก็เอาเลยเอาเป็นเมียเลยตั้งแต่เด็กๆเลย พออยู่กันไปอยู่กันมาแล้วโอ้โหแม่ง มันไม่ยังไม่ได้ดูใจกันไง ไม่ได้คบกันนานไงพออยู่มาปัญหามัน มันไปกันไม่ได้ไงเอ้า แล้วก็ สุภาษิตแม่งบอกน้ำขึ้นให้รีบตักนะ ก็เลยไปเอาสุภาษิตเล่มเดิมมาผ่านไปสัก 3-4 ปีเอามาเปิดดูหน้าสอง แม่งบอกว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามอ้าว ชิบหายแล้วกูสึกไปอ่านหน้าหนึ่งแล้วกูก็เชื่อซะแล้วด้วยนี่มันมีหน้าสองอีกนะครับเพราะฉะนั้นขนาดสุภาษิตแม่งยังเชื่อไม่ได้เลยมันต้องดูจังหวะและเวลา ตอนนี้ผมอาจ จะไม่อินไม่เก็ตกับคนที่มันทะเลาะกันแล้วมันจูบปากกัน แต่ สักพักหนึ่งผมก็คงจะชินแล้วผมก็จะคงจะเป็นอย่างคนพวกนี้ จริง นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราที่ จะตำหนิใครจะ พูดจะจริงๆมันตำหนิได้มันวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ขั้นถึงขั้นแบบว่าไปประกาศสงคราม ไปแจ้งความจับกันอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ควรที่จะมาจูบปากกันแต่ถ้าตำหนิกันไปตำหนิกันมาพูดกันไปพูดกันมาแล้วก็มาจูบปากกันอันนี้มันไม่เป็นไรเพราะอันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดอะไรบางอย่างก็ได้ใช่ไหมครับ อย่างเช่นหลวงพ่อพระพยอมกับหลวงตาสินทรัพย์แต่จริงหลวงพ่อพระพยอมคือท่านต้องเป็นหลวงปู่พระพยอมแล้วนะเพราะฉะนั้นอาวุโสกว่าหลวงตาสินทรัพย์เยอะแยะมากมายแต่เราก็ติดไงคำว่าหลวงพ่อพระพยอมแล้วก็หลวงตาสินทรัพย์มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับขนาดพระสงฆ์องค์เจ้าเพราะฉะนั้นเราตามภาษาปุถุชนคนธรรมดาก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็ดีแล้วครับเขารักกันมันก็ดี นะครับผม นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับกับบ้านนี้เมืองนี้ ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ตอนนี้ ก็เขียนหนังสือชื่อว่าธรรมะสไตล์กิจอยู่เดี๋ยวก็ตั้งใจจะไปเขียนให้จบ คือจริงเขียนไม่นานเราก็จบแต่มันไม่ค่อย ไปเขียนไง มันก็ลอยชายมันต้องมีอารมณ์ ก็เดี๋ยวแป๊บเดียวก็จบนะครับ แล้วก็จะไปส่งโรงพิมพ์ คือที่ยังไม่จบเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเงินค่าโรงพิมพ์นะจบไปก็ยังไม่มีประโยชน์อะไรแต่ก็ต้องเขียนให้จบก่อนแล้วค่อยหาค่าโรงพิมพ์อีกก็สั่งจองกันมาได้ครับ290 บาท สั่งจองมาก่อนแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็จะรีบส่งให้ทันทีทันใดเลย ทีเดียวครับถ้าท่านดูในช่อง YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยหนึ่งในนั้นมีกล้วยตากครับ กล้วยตากบางกระทุ่ม กล้วยตากนี่อร่อยมากๆเลย อร่อยจริงๆนะครับ5กระป๋องเนี่ย200 บาทนะครับช่วยกันซื้อด้วย นะครับผมติดต่อผมทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย เบอร์ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ คุย สัพเพเหระก็ได้ คุยเรื่องข่าวก็ได้ หรือจะร้องเรียน โดนรังแกก็ได้ก็มาพูดคุยกันแล้วกันครับโดยเฉพาะสื่อกระแสหลักถ้ามีปัญหาผมพร้อม จะเป็นหัวหมู่ทะลวงฝักครับผม ขอบคุณครับ ขอให้มีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดีครับ
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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  ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับกัน